เรามาดูกันนะครับว่าอีซูซุตัวท็อปเกรด M มันท็อปยังไง จัดไปเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุด แม็กเท่ๆ ปัดเงาขอบ 18 ภายในหรูหราพร้อมเบาะหนังคูแม็ก และยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับ และยังให้แอร์หลังมาด้วย บอกเลย เย็นเจี๊ยบ และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบเจ๋งๆ ด้วยระบบ ADAS และยังได้กุญแจรีโมท Genius Entry มาพร้อมกับระบบสตาร์ทนอกรถ และคันนี้ 4 ประตู Hi-Lander 1.9 เกรด M ใช้เงินดาวน์เพียง 45,000 บาท